สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการโอนเหรียญจากกระเป๋า Binance นะครับ มาที่กระเป๋า Ledger นะครับ ว่าเราจะทำการโอนเหรียญมาได้ยังไงนะครับ ขั้นแรกนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการศึกษามา ผมก็ได้มาเจอกับลิงก์นี้นะครับ ที่เป็นลิงก์ของ support ledger dot com นะครับ เขาก็พูดถึงว่า how to access your Terra Classic account ผ่านทาง Terra Station นะครับ เขาบอกอย่างแรกนะครับเราต้องอัปเกรด Ledger Wallet Live ก่อนนะครับ ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เราก็มาที่ตัว Ledger Wallet ของเรานะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ ก็ให้อัปเดตเฟิร์มแวร์เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็ให้แน่ใจว่าเราใช้ Terra App เป็นเวอร์ชันล่าสุด ดาวน์โหลดแอป Terra ใน Ledger Wallet ของเรา แล้วก็ให้แน่ใจว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ อยู่ใน Ledger ผมก็ได้ลง Account ทุกอย่างหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีทั้ง Binance Ethereum แล้วก็ Bitcoin นะครับ จริงๆสำหรับส่วนนี้เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ ให้แน่ใจว่าเราได้อัปเดตทุกอย่างหมดแล้ว แล้วก็เราก็ไป install แอป Terra นะครับ ที่ Ledger ดู My Ledger ดูซิว่ามีแอป Terra เรียบร้อยหรือยัง สิ่งแรกที่เราทำนะครับ เราก็ต้องมาที่ Ledger นะครับ แล้วก็ใส่รหัสของเรานะครับ ใครจะใส่สี่ตัวหกตัวก็ได้นะครับ กดช้านิดนึงครับ อ่า แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปที่แอป อ่า Terra นะครับ หลังจากที่เรา allow เขาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กด กดยืนยันอยู่ในขั้นตอนการโหลดนะครับ อ่า ผมก็เข้าไปใน Terra นะครับ อ่า Terra แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราสามารถที่จะปิด Ledger Live ได้เลย จากนั้นเราก็ดาวน์โหลด Terra Station Wallet นะครับ เป็น extension ของ browser นะครับ ที่นี่เพื่อให้แน่ใจว่าเราได้ของแท้แน่นอนนะครับ ก็มาที่ลิงก์ที่เขาให้ไว้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์นี้ไว้ให้ด้านล่างนะครับ เราก็ add เข้ามาที่ Chrome นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาที่ Terra Station นะครับ เราก็จะเห็นกระเป๋าของเรานะครับ มีเป็น Luna เป็น Luna สองจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งอันนี้เราไม่อยากได้นะครับ เราต้องการโอนเหรียญ Luna Classic เข้ามานะครับ ให้เรามาที่ฟันเฟืองตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก Mainnet มาเป็น Classic นะครับ เปลี่ยนจาก Mainnet มาเป็น Classic เราก็จะเห็นทั้ง Luna Classic แล้วก็ ยู เอส ที ซี นะครับ แล้วเราจะเห็น address ของเราที่อยู่ด้านบนนะครับ หลังจากที่เราเตรียมเว็บเบราว์เซอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรามาที่แอป Binance นะครับ ล็อกอินเข้ามาได้เลย แล้วก็ไปที่ Wallet ของเรานะครับ อ่า จาก Wallet แล้วก็มาที่ Spot นะครับ เราก็มาดูว่าเราจะโอนเหรียญอะไรนะครับ ก็ในที่นี้เราจะโอนเหรียญ Luna Classic นะครับ ก็ให้คลิกมาที่ Luna Classic นะครับ แล้วก็จำนวนที่เราต้องการโอน อันนี้ผมก็ได้ทำการโอนไปโอนกลับทดสอบเครือข่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างหนึ่งที่อยากให้ลองทำก็คือหลังจากที่เราโอนมาแล้วนะครับ ให้เราลองกด send แบบนี้นะครับ แล้วก็เอา address ก็คือเราสามารถ deposit กลับนะครับ ให้ใช้เหรียญน้อยๆก่อนนะครับ ให้ใช้เหรียญน้อยๆก่อน เพื่อให้แน่ใจว่าเราสามารถโอนเหรียญนี้มาที่กระเป๋า Binance ได้ แล้วก็โอนเหรียญจาก Binance ไปที่ Ledger Wallet ได้นะครับ ให้ทดสอบโดยใช้เหรียญน้อยๆก่อน แต่อันนี้ผมได้ทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นผมก็สามารถที่จะโอนได้เลยอ่ะเมื่อทำการโอนผมจะทำยังไงครับ ก็ทำการ withdraw ใช่ไหมครับ withdraw แล้วก็ via ก็คือใช้ address ของ Terra สักครู่นี้ใช่ไหมครับ ก็มาดูว่าเราทำยังไงกันได้ ผมก็มาที่ คิว อาร์ code เลยนะครับ กดมาที่ คิว อาร์ code แล้วก็สแกน address ด้านบนนะครับ สแกน address ด้านบนก็จะได้ network เป็น Terra Classic กลับมาด้วยนะครับ โดยปกติแล้วถ้าการโอนภายในเครือข่ายระหว่าง Exchange เนี่ยจะต้องใส่ Memo ด้วย แต่อันนี้เราโอนไปที่ Wallet ใน address wallet ของเรานะครับ ไม่ได้ระบุว่าเราจะต้องใส่ Memo นะครับ เราจะโอนไปเท่าไหร่ ผมโอนไป max เลยนะครับ ผมโอนไป max แล้วก็เรามาดู fee ครับ fee เครือข่ายอ่าเมื่อสักครู่เนี่ย Network fee ถูกสุดที่ผมเคยได้นะครับ มุมล่างซ้ายสุดเนี่ยคือสอง Luna เท่านั้นเองนะครับสอง Luna Classic เท่านั้นเอง แต่ตอนนี้ก็ fee ก็คือปรับเพิ่มมาเป็นสี่ Luna แล้วนะครับสี่ Luna Classic ซึ่งถือว่าถูกมาก ๆ เลยนะครับ เมื่อเราจะโอนไปประมาณแปดล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น Luna นะครับ ก็ทำการ withdraw นะครับอ่าเขาก็จะมี pop up ขึ้นมายืนยันว่าเราไม่ต้องการที่จะใส่ memo ใช่ไหม ให้เรากด confirm นะครับ ถ้าเราจะโอนไปจาก Binance Wallet ไปที่ Ledger นะครับ เราไม่ต้องใส่ memo นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะโอนจาก Ledger Wallet กลับมาที่ Exchange นะครับ เราต้องมาใส่ memo นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกที โอเค เราก็กด confirm ไปนะครับ แล้วก็จำนวนทั้งหมดที่เราต้องการถอนก็คือแปดล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญ Luna Classic นะครับ ก็ให้เรามั่นใจว่า address ถูกต้องแล้วก็ทุกอย่างถูกต้องเราก็กด confirm ครับ อันนี้เขาให้เราทำ questionnaire ก่อนโอนอีกนะครับ I accept confirm that I have understood following this withdrawal may pose a scam risk อ่าถามว่าอาจจะเป็น scam ไหมเรา withdraw ไปที่ wallet ของ scam หรือเปล่า แล้วก็เขาบอกว่า Binance ไม่สามารถที่จะ confirm ที่เกี่ยวกับแพลตฟอร์มอื่น ๆ ใดนะครับ เราก็ยอมรับนะครับ แล้วกด next ไปเลย What is the relationship between you and the fund uh, recipient? เขาถามว่าคนที่เราจะโอนไปให้เนี่ยคือใคร เราก็บอกว่าเราส่งหาตัวเองนะครับ แล้วก็ please read the following uh, carefully in order to make information decision. Scam risk alert เขาก็เตือนเกี่ยวกับเรื่องการที่ถูกหลอกลวงนะครับ เราก็กด confirm นะครับ แล้วก็ withdraw แล้วก็ confirm แล้วก็ยืนยันอีกทีครับ ยืนยันอีกที แล้วก็กด get code นะครับ ทั้งมือถือแล้วก็ที่อีเมลนะครับ เอารหัสจากมือถือและอีเมลมากรอกก่อนนะครับ เพราะว่าผมทำ security ไว้ถึง สาม ชั้นนะครับ ก็ชั้นแรกก็จะเป็น Google Authenticator แล้วก็อย่างที่ สอง ก็จะเป็น เอส เอ็ม เอส จากเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็อย่างที่ สาม ก็คือเป็นอีเมลนะครับเราจะต้องได้โค้ดทั้ง สาม ชุดนี้นะครับ เราถึงสามารถที่จะโอนเหรียญออกไปได้ โอเค ผมจะเริ่มเลยนะครับ ศูนย์ สาม แปด เจ็ด ศูนย์ โอเค แล้วก็มา copy ที่ authentication นะครับ แล้วก็กด submit นะครับ อ่า ก็สำเร็จแล้วนะครับ ก็ไปที่ view history นะครับ เราจะเห็นว่า view history นี้ก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เขาบอกว่ารอการยืนยันนะครับ รอ approval นะครับ เราก็มาที่หน้าของเรานะครับว่าเงินจะเข้าหรือยัง ก็สามารถที่รอดูได้นะครับ อย่างแรกนะครับ อยากจะแนะนำว่าให้ลองส่งเหรียญจำนวนน้อยๆก่อนนะครับ มาที่ wallet ของเรานะครับ ให้เรามั่นใจว่าเราส่งมาที่ wallet ของเราแน่ๆ เราจะมั่นใจว่าเราส่งมาที่ wallet ของเราได้ยังไง ก็คือการที่เราเห็นเหรียญนี้ และเราสามารถส่งออกเหรียญที่อยู่ใน wallet ของเรานี้กลับไปที่ address อื่นได้ โดยที่เรากดยืนยันจาก Ledger นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการยืนยันว่ากระเป๋า wallet address ตัวนี้เป็นของเราแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ให้เรามาดูกันครับว่าเหรียญจะเข้าหรือยัง ก็อาจจะใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ เขาบอกการโอนมา complete แล้วนะครับ เราก็ลองมา refresh Terra Station ของเราดูนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ เหรียญของเราก็กลับมาอยู่ใน wallet นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ โดนค่า fee ไปนิดหน่อยครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะทำการทดสอบนะครับ ก็คือการ send กลับนะครับ การส่งกลับนั่นเอง การส่งกลับคือจากกระเป๋า Ledger ของเรานะครับ คือเราก็ต้องหา address ของเราจาก Binance อย่างแรกเราไปที่ Spot นะครับ อ่า มาที่เหรียญ Spot แล้วเราก็ไม่มีเหรียญ Luna Classic แล้วนะครับ เราจะทำอะไร เราจะ deposit เราจะ withdraw หรือ transfer นะครับ ถ้าเราต้องการรับเหรียญนะครับ เราต้องกด deposit นะครับ แล้วก็เหรียญที่เราต้องการที่จะโอนกลับเข้ามาคือเหรียญอะไรนะครับ เหรียญ Luna สี่ นะครับ Luna Classic นั่นเอง เขาก็ถามให้แน่ใจว่าเราจะใช้ network ไหน อ่า เราใช้ network Terra นะครับ แล้วก็ผมก็จะ copy copy ตัวนี้นะครับ อ่า copy address ตัวนี้นะครับ หรือเราสามารถที่ใช้ คิว อาร์ code ก็ได้นะครับ อ่าผมก็จะ copy ตัวนี้ไปใส่ใส่ไว้ที่ ไลน์ นะครับ เพราะว่าผมใช้ ไลน์ สื่อสารระหว่างคอมพิวเตอร์กับมือถือนะครับ ผมก็ได้ address มาเรียบร้อยแล้ว ผมก็ copy address ใน Binance Exchange ของผมเรียบร้อยนะครับ ก็เอามาใส่ตรงนี้ต้องการโอนเท่าไหร่ บอกว่าต้องการโอน หนึ่งพัน โอนได้ไหม หนึ่งพัน ถ้าโอน หนึ่งพัน ผมจะต้องเสียเท่าไหร่ ผมจะต้องเสีย tax ก็คือค่า fee นะครับ แค่สอง Luna ก็ถือว่าถูกมากครับ ซึ่งปัจจุบันเหรียญ Luna ถือว่าราคาถูกมากๆครับในการโอนผ่าน network ของเขานะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ให้มาดูที่ Memo ด้วย หลังจากเราได้ address แล้วนะครับ เราให้มั่นใจว่า network ก็คือ Terra Classic นะครับ แล้วเราต้องเอา Memo ตรงนี้นะครับ ไปใส่ก็คือ หนึ่งศูนย์สองหกหนึ่ง นะครับ หนึ่งศูนย์สองหกหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าห้า อันนี้คือ Memo นะครับ ให้แน่ใจว่าเราใส่ Memo ถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นเราก็กด Submit ในบางกรณีนะครับ ในบางกรณีก็จะขึ้น Error เราไม่สามารถที่กด Submit ได้ สิ่งที่เราทำได้นะครับ เราต้องทำยังไงครับนี้นะครับ อันนี้อย่างแรกก็คือ Ledger เราล็อกอยู่นะครับ ก็แสดงว่าเหรียญเนี่ยได้อยู่ใน Ledger Nano ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็ต้องเปิด Ledger ขึ้นมา เมื่อเราเปิด Ledger ขึ้นมาสิ่งที่เราต้องทำก็คือการปลดล็อกนะครับ อืม การปลดล็อกก็คือก็ใส่ PIN นะครับ ก็ใส่ PIN อ่าแล้วก็ใส่ PIN ตามที่เราตั้งไว้นะครับ ใส่ PIN ตามที่เราตั้งไว้ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราจะอยู่ใน Terra Ready นะครับ แล้วก็กดปิดไป อ่า บางครั้งการกด Submit ตรงเนี้ยจะขึ้น Error อีกอย่างหนึ่งกดจาก Terra Station ตรงนี้นะครับ เราพยายามที่จะโอนเหรียญออกนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะโอนเหรียญออกได้นะครับ ติดอยู่ว่าเหรียญของเราเนี่ยไม่ได้รับการ define นะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเรามาที่ตัว Ledger นะครับ แล้วก็กดปิดนะครับ กดปิดตัว Ledger แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ อ่า ทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับ อ่ะ ผมจะโอนไป หนึ่งพัน เหรียญนะครับ Memo นะครับ หนึ่งศูนย์สองหกหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าห้า นะครับ เจ็ดศูนย์เก้าห้า แล้วก็ Submit นะครับ แล้วเราก็จะมาดูที่นี่นะครับ เราก็มาที่ Ledger นะครับ เราต้องทำยังไงครับ ก็ View Transaction นะครับ Type เป็น Send นะครับ Amount คือ หนึ่งพัน Luna นะครับ Luna Classic นะครับ แล้วก็ Address อ่า ดูว่าถูกต้องไหมครับ อ่า จาก Address นี้นะครับ ไปยัง address นี้นะครับ แล้วก็ Memo ถูกต้องนะครับ หนึ่งศูนย์สองหกหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าห้า นะครับ แล้วก็ค่า fee นะครับ สองจุดแปดเก้า Luna นะครับ อ่า แล้วก็ แล้วก็มาถึงที่หน้าที่ให้เราลงชื่อนะครับ ก็กดสองปุ่มพร้อมกัน อ่า ด้านบนก็ได้ดำเนินการส่งเหรียญของเราไปที่ address ที่อยู่ใน wallet ของ Binance นะครับ กลับไปที่ Terra Ready เหมือนเดิมนะครับ เหรียญก็ได้ส่งผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เรามาดูว่า wallet เราได้รับเหรียญเรียบร้อยหรือยังนะครับ มาดูนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ด้านล่างนะครับเขาเขียนว่า deposit เก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ เพราะว่าเราโดนค่าภาษีไป สอง เหรียญ Luna Classic นะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการยืนยันนะครับ ยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหรียญ Luna Classic ก็กลับเข้ามาอยู่ในกระเป๋า Binance ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กลับไปดูที่ Terra Station ของเรานะครับ เหรียญเราก็จะลดลงไป หนึ่งพัน เหรียญนะครับ จากตรงนี้ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับ ในการโอนเหรียญจาก Binance Wallet นะครับ มาที่อ่า Ledger ที่เป็น Hardware Wallet ของเรานะครับ ก็เพื่อที่ว่าเราจะไม่ต้องพึ่งพา Exchange ตามที่เราเห็นใช่ไหมครับ มีข่าว Exchange ล่ม ไม่ว่าจะเป็นล่าสุดก็คือเป็น เอฟ ที เอ็กซ์ แล้วก็ทำให้ใครหลายคนต้องเสียเงินหรือเสียทรัพย์สินมากมายนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ถือสินทรัพย์ของเราเองไว้ที่ตัวนะครับ เราก็แค่พึ่งพา Exchange โดยที่สินทรัพย์หรือเงินที่อยู่ใน Wallet ของเราที่เป็น Exchange ก็คือเป็นเหรียญที่อยู่ในกระเป๋าของ Exchange ซึ่งไม่ใช่เงินที่อยู่ในกระเป๋าของเรา เหมือนดังคำกล่าวที่ว่า not your key not your coin นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็สามารถที่คอมเมนต์หรือสามารถที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะครับ ยังไงผมก็จะพยายามทำคลิปประมาณนี้ให้ได้ติดตามกันมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ